เป็นข่าวใหญ่วันนี้นะครับเมื่อเครื่องบินเล็กของตำรวจตกแถวทะเลชะอำครับระหว่างทำการทดสอบเครื่องบินเพื่อจะไปทำภารกิจกระโดดร่ม เหตุการณ์นี้ทำให้มีตำรวจเสียชีวิต 6 นายนะครับ ล่าสุดทางผบตร.ก็สั่งให้เร่งตรวจสอบแล้วก็มีข้อมูลว่าสามารถกู้ซากเครื่องบินออกจากทะเลขึ้นฝั่งได้แล้วหลังจากนี้ก็จะไปตรวจกล่องดำเพื่อหาสาเหตุการตกนะครับคาดว่าหลังจากที่เครื่องบิน take off ไปไม่นานครับออกจากฝั่งแค่ประมาณ100 เมตรเครื่องบินเกิดการเอียงขวาแล้วเดาว่านักบินพยายามจะหักซ้ายเพื่อไม่ให้ไปฝั่งบ้านเรือนของประชาชนนะครับแต่สุดท้ายเครื่องบินก็ตกหลังจากนี้ก็เลยต้องไปหาสาเหตุกันว่าทำไมเครื่องบินถึงเกิดการเอียงแบบนี้ได้ ขณะเดียวกันผบตร.ยังย้ำเรื่องของการให้สวัสดิการกับครอบครัวกับญาติผู้เสียชีวิตด้วยเพราะถือว่าเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่
ชมซีรีส์เกาหลีแบบพากย์ไทยฉ่ำๆด้วยนะคะคุ้มสุดๆ ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก ลูกค้า True d t แทกดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออก